Yo everybody สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาดูกันว่าไอ้สคริปต์หมอไม่หน่วงเนี่ยมันเป็นยังไงกัน อันนี้ผมขออ่านโค้ดให้ดูแล้วกันว่ามันหน่วงเพราะอะไรทำไมมันถึงตามหากันนักนะครับ เริ่มมาที่ฝั่ง Client Main ก่อนเลยนะครับ แล้วผมขอดูก่อนเมื่อมันตายใช่ไหม On player dead on player dead บัฟไปดูต้นฉบับก่อน เดี๋ยวผมโหลดต้นฉบับมาดูดีกว่า สักครู่สักครู่เป็นตัวมาตรฐานเรียกได้ว่าของทุกเซิร์ฟทั่วๆไปเลย basic Client main โอเค player dead นี่นะครับ เมื่อเกิดการตายขึ้นเนี่ย event handler ตัวเนี้ยจะทำงาน นั่นก็คือ on player dead ครับ on player dead อันนี้คืออะไร มันคือฟังก์ชันนะครับ เราตามฟังก์ชันไปดู ฟังก์ชันนี้ก็จะset is dead เป็น true player pet เท่ากับ player pet id นะครับ second เท่ากับ 1,000 หรือ 1 วินั่นแหละ ตายปุ๊บมีเทรดขึ้นมา วนทำงานไว้จนกว่าไอ้ is dead เนี่ย มันจะเป็น false ถ้าตายปุ๊บ is dead เนี่ยเป็น true แล้วเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเวลา 60 เท่ากับ 60 คูณ 1,000 เขา second เท่ากับ 1,000 เห็นไหม เวลาปุ๊บ แล้วก็เคลียร์ task อันนี้ก็คือศพเด้งแบบ auto นั่นเอง โอเค trigger server event มันก็จะ trigger ไปอย่าง server set dead status เป็น true นะครับ เพื่อให้รู้ว่า ไอเนี่ยมันตายอยู่ if config auto respawn เกิดเองเมื่อ config เนี่ยกำหนดให้เกิดเอง เรามาดู config กันก่อน auto respawn นะเป็น true ถ้าอันเนี้ยเป็น true เนี่ย มันก็จะทำการ esx trigger server callback นะครับ ถึงบรรทัดนี้นี่ในวงเล็บมัน โดยที่เราจะไปดูว่าเนี่ยมันคืออะไรทำไมมันต้อง trigger callback ไปที่นั่น ตามอีเวนต์มาดูนะครับ นี่นะครับคือ callback ของฟังก์ชันนั้น โดยเขาจะเช็คอะไร x player เท่ากับ esx get player medic online connect เท่ากับ 0 for i เท่ากับ 1 นะครับ ก็คือ for player online ทีละคนนะแทนด้วย 1 for เข้าไป for เข้าไป x player เท่ากับ get player from id x player แล้วก็ for นะครับ เอา i เข้าไปแทนที่ ก็จะ for หา สมมุติออนไลน์สัก 30 คนเงี้ย มันก็จะ for หา job name เท่ากับ ambulance นะครับ เมื่อเจอ ambulance ปุ๊บ มันก็จะบวก1เข้าไปนะบวก1บวก1เข้าไป ก็คือเพื่อเช็คหมอนั่นแหละว่าหมอออนไลน์กี่คน แต่ทีเนี้ยเมื่อก่อนนะมันไม่ได้มีข้อจำกัดตรงนี้ไง เพราะว่ามันเต็มที่ที่ 32 สล็อต ทุกวันนี้ก็มา 64 128 ล่าสุดก็แข่งกัน 300 แล้ว ทีนี้ผมจะอธิบายง่ายๆเลยว่ามันทำงานยังไง สมมุติว่านี่คือคนออนไลน์ของเรานะครับ โอเค อันนี้เป็น ผมว่าผมต้องใช้ tool มันแหละง่าย เป็น text ดีกว่า นี่คือเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองแป๊บหนึ่งฝีมือวาดยิ่งดีๆอ่ะโอเค นี่คือเซิร์ฟเวอร์ของเรา จากโค้ดเมื่อกี้นะครับ ฝั่ง client client ตายปุ๊บ ดูโค้ด เมื่อตายมันจะ trigger callback มาถามนะครับ ถามจำนวนหมอ สมมุติว่าหมอนะมันไม่ออนไลน์เลย เท่ากับเท่ากับ0เห็นไหม มันก็จะสตาร์ทเกิดเอง แต่ถ้ามีหมอ1คน มันก็จะมีเวลาให้ขึ้น แล้วก็ start distress signal ก็คือการกด G เรียกหมอนั่นเองนะครับ สังเกตได้ว่าทุกครั้งที่มีการตายเนี่ย trace จะขึ้นเลย ถ้าเดิมๆใครเขียนมาแบบนี้ เพราะอะไร กลับมาที่ client ฉบับ เมื่อตายปุ๊บเนี่ย มันก็จะ trigger มานี่ callback ใช่เมื่อก่อนมันไม่มีปัญหาครับเพราะมา32 คน พอเดี๋ยวนี้ 128 ถ้าตายสักคนหนึ่งเนี่ย ถ้ายังเขียนใช้การเขียนแบบนี้อยู่ มันก็จะ for หาที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ในคำสั่งนี้นะครับ คนที่ออนไลน์อ่ะเช็คไอ้นี่หมอไหมใช่หมอเปล่า หมอเปล่า หมอไหมหมอไหมอ่ะรวบยอดปุ๊บ เท่ากับสมมติ 5 มันก็ส่งมาเซิร์ฟเวอร์ โอเค มีหมอ 5 คน หมอ 5 คนแล้วยังไง ตอบกลับมานะครับ callback โดยการตอบกลับมา num num เท่ากับ medic online ก็คือมันบวกเพิ่มแล้ว มันเช็คว่ามีหมอกี่คนนะครับ ตอบกลับมาที่ client โอเค รับค่า medic online มา ก็คืออย่างที่บอกตอนแรก ถ้าเท่ากับ 0 ไม่มีหมอเลย ก็จะขึ้นเวลาเกิดเองนะครับ ถ้ามีก็ขึ้นให้กดเรียกหมอ แล้วคิดดูนะครับว่าถ้า client คนเดียวไม่เท่าไหร่ สมมุติว่า player ตรงนี้เยอะขึ้น เป็นสัก 100 คน แล้วคนทะลึ่งตายเยอะมาก อ่ะไอ้นี่วอลแก๊งอ่ะตาย ตายไอ้นี่ตายนี่ตายเซิร์ฟเวอร์เนี่ยยังเช็คไม่จบเลย100 คน loop มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้า 30 คนเนี่ยแป๊บเดียว แต่ถ้า100 คนแม่ง for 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 เข้าไป for เข้าไปนี่ for ยังไม่จบเลยไอ้นี่ตายอีกแล้ว for เข้าไป ทุกคนมาลุมที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วภาระมันจะมาอยู่ที่นี่หมดเลย เซิร์ฟเวอร์ก็ตอบกลับไป นี่ก็ตายเพิ่ม ตายเพิ่มเนี่ยตอบ หรืออยากรู้จริงๆก็ลองกดในเมนูแอดมินนะครับ ES admin 2อ่ะ แล้วกดตายทั้งเซิร์ฟเวอร์ดู ในจำนวนคนที่ประมาณสัก 70 คนก็ได้ เละครับผม ยังไง trade ก็ขึ้นมาเผลอตาแดงเลย นี่คือสาเหตุว่าทำไมมันถึง trade ขึ้นและมันหน่วง หน่วงมากๆแล้วอะไร time out นะครับ เรียบร้อยตาแดงเลย อันนี้ก็จะอธิบายหลักการคร่าวๆเฉยๆว่าทำไมมัน lag นะครับ นี่คือการเขียนแบบเก่าโอเคนะครับ ความลับมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง ในการที่คุณจะเปิด 128 โดย trade ไม่ค่อยขึ้นเนี่ย 1 ถ้าเซิร์ฟ PP ผมว่าหมอแน่นอนแม่งตายบ่อยแน่ๆ ส่วนเซิร์ฟ roleplay นะครับซีเรีย roleplay ก็จะเป็นพวกอาชีพ มันก็จะ callback check item แต่อันนี้ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ที่มันจะ lag ก็คือตอนขายยาเงี้ย เพราะอะไร ขายยานี่หลักการแบบนี้เลยครับผม นี่ for หา for หาเลย หลักการเดียวกันเลย ยิ่งคนขายเยอะ เหมือนเดิม ทุกคนจะโถมมาที่เซิร์ฟเวอร์หมดเลย โถมมาไอ้นี่ขายไอ้นี่ขายไอ้นั่นจกปูน แล้วไอ้จกปูนเนี่ย สังเกตไหมว่ามันจะมาเป็นแก๊ง สมมุติสัก แม่งจะมา30 คนนะครับ จกพร้อมกันแม่งฉลาดไง จกปั๊บ แล้วคิดดูวิ่งจาก client มา30พร้อมกันอะ แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็ยัง for หาไอ้พวกนี้อยู่ คุณคิดว่าจะรอดไหมครับ อ่ะมันก็ยากใช่ไหม ไหนตำรวจจะ lag อีกอะไรอีก โอเค อันนี้ก็คร่าวๆว่า การทำงาน for หาหน่วยงานเนี่ย มันทำให้เซิร์ฟเวอร์คุณ lag แน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆพอ สวัสดีครับ